สวัสดีค่ะ
ภวตุเต
มื้อนี้แม่ปองกับสิมา
ชย มังคลานินา
ถ่ายทำ ประเพณีบุญข้าวจี่เนาะค่ะ
ลาทิลิงปัทวลัง
บุญเดือนสามของบ้านแวงเฮาค่ะ
อติมันต
ค่ะเชิญติดตามได้แล้วค่ะ
ภูตัง ภาวังกิจักลมัสเนวสุทารุนันตังเมตตาปุเรกวิธินาทิตวามุนินโท เตชะสาภวตุเต
นี่ค่ะ
ชยมังคลานิอุทิ
อันนี้โคกีเนาะค่ะอันนี้คือประเพณีบุญเดือนสาม
ตาคัสสมติหัจจตุทารุนันตังภาวันติโยจนะปะทังปุริมา
ก็ต้อง อันนี้ บุญข้าวจี่ค่ะ บุญข้าวจี่นะคะ บุญเดือนสามประเพณีของ อีสานบ้านเรานะคะ
ลวันตังอิทิปิสังสะ
ค่ะ อันนี้คือจัดเตรียมใส่จานไว้ถวายพระนะคะ
ม โน ทิต วามุนินโท อันเตชะสา
ค่ะประเพณีบุญเดือนสามค่ะ
ภวตุเต ชยมังคลานิกัตตวานะปัสสมุท
ค่ะอันนี้แม่ผู้ใหญ่บ้านนะคะ ผู้ใหญ่บ้านป้ายแดงนะคะ
ลังวิวะคัพพินิยาจินจาย
สวัสดีค่ะ คุณแม่ผู้ใหญ่ อันนี้ทีมงานแม่ครัวนะคะ
ทุสวัจนัง ชนะกายมันเต
อันนี้คือกับข้าว
สันเต นะโต มวิธินา
สำหรับกับข้าวที่จะถวายพระนะคะ
ทิต วา มุนินโท
ค่ะ มีอาหารหวานคาวทุกอย่างนะคะ
ตันเต ชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติจัจจกวาทะเก
ค่ะ
ตุง
อันนี้คือของ
วา จา
คือของที่เตรียม
วิโน วิสมานัง
มาใส่
อติหันตภ
สำหรับบุญข้าวจี่นะคะคือประเพณีเรา
ุตัง ปัญญาปฏิ
ก็ต้องมีข้าว
ปัจ
อันนี้ตักข้าวออกจากยุ้งนะคะ
นิโต ทิต วามุนินโท
ตักข้าวออกจากยุ้งก็จะมีต้นไม
ตันเต
้
ชะสาภ
กล้วยอ้อยซอยปีบ้านเฮานะค่ะ
วตุเต
กล้วยอ้อยซอยปี
ชยมังคลานินันโท
อันนี้ค่ะ อันนี้รู้จักว่าค่ะว่าเป็นหยัง อันนี้คือไม้
ปานันทพุทธกังวิภูจังไป
ไม้กี้เขากี้เด้อค่ะ เป็นไม้ไผ่ จ้า อันนี้ไม้ไผ่สำหรับกี้เขากี้เนาะค่ะ
ทิงปุตเต นะเท ระพุทธเท
จ้า ก็เอามานำ
นะสมาป
เอาใส่กระตามานำ
ยันโต
ก็มี
ยิตุป
อาหารหวานข้าวเนาะค่ะ
เต ส วิธินาทิต
มีอาหารหวานข้าวใส่
วามุนินโท
ใส่ในกระตาเนาะค่ะ
ตันเต
ค่ะ
ชะสาภวตุเต
ก็มีน้ำก็ใส่น้ำหอมเนาะค่ะ
ชยมังคลานิทุกขาหติติพุทธเท
นี่นะคะ ทุกคนมาก็ต้องเตรียม
นะสุดาสห
จังสี่มาเนาะค่ะ
ทังธรรมังวิสุทธิจุติเมธิปกาวิธา
ค่ะ ทุกคนมาก็เตรียมมาจังสี่ทุกคนค่ะ ในหมู่บ้านเมื่อทุกคนค่ะ เห็นบ่ค่ะ
นัง ญา
ขันน้ำนี่ก็ใส่น้ำหอมเด้อค่ะน้ำหอม
ณาปเจ นะวิธินา
มาด้านกลับไปหอดบ้านก็ไปหด
ทิตวา
ต้นเสาอยู่เฮือนอยู่ซ่านเนาะค่ะ
มุนินโท
เป็นสิริมงคลเนาะค่ะ
อันเต ชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาหัตถปาทายโยวาจโน
ค่ะ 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 เห็นบ่ค่ะ
ทินาทิเมสระเตมะตั ที หิตวา
จ้า
วิวิธานิสุปัตตวานิโม
ทุกหมู่บ้านก็ต้องมาร่วมกันเบิดทุกคนนะคะมื้อนี้เป็นบุญเดือนสามประเพณีบุญเดือนสามเนาะค่ะ
ขังสุขัง อภิคัมย
เนาะค่ะทุกคนต้องออกมาสี่แล้วค่ะ
นะโร สปัญโย
อันนี้ก็แม่อบตค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
มหา กา รุ
อ่าสวัสดีค่ะ
โก
ผู้ช่วยอบต
นา โถ
ค่ะ
หิตายะสามปานินะปุเรตวะปารมีสัพพะปัจโต
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะแม่
สัม
สวัสดี
ปอง
โพ
ค่
ค่ะ
ธิโมตมังเอ
ะ สวัสดีค่ะอบต
เต นะสัจ
ท่านอบตนะคะ
วัจเจนะโห
สวัสดีค่ะคุณแม่ประยงคุณแม่แดงนะคะ
ตุเต ชยมังค ลังชยันโตโพธิยาโหเลสัส
ที่เรา
ยานัง
สวัสดีสวัสดีค่ะ
นันทิวัต โน เอ
คุณนงพงานะคะสวัสดีค่ะคุณแหม่ม
วัง ตวัง วิช โยโห
ค่ะ
ช ยังสุชยมังคะเลอปาราชิตปัลลังเกติเตปะต
เห็นไหมคะประชาชนชาวบ้านมาเต็ม
วิโภ คะเล อภิเส
หมู่บ้านเลยค่ะเต็มศาลาอันนี้คือศาลากลางบ้านนะคะพระกำลังให้พรนะคะ
เก สัพพ พุทธานังอังสัพพะโตปะโมทติสุนาค ตังสุมังคลังสุปปะตังสุทิตังสุขโนสุโมโต
สวัสดีค่ะคุณสำอาง
จะสุเยตังพระมจาริสุปทังสีนังกายกรรมังวาจากรรมังป
อันนี้ เห็นไหมคะประชาชน ชาวบ้านแวงมาเต็มเลยนะคะ
ทักขินังปทักขินัง
มาเต็มศาลาเลยค่ะ
ม โนกรรมัง
เดี๋ยวนี้พระกำลังให้พรค่ะ
ป ณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานรปันตเต ปาทา
สวัสดีค่ะคุณจันหอม
คิเน
สวัสดีค่ะ
เอาค่ะพระค่ะ
ได้
ให้บุญเสร็จแล้วนะคะ
เอ อ
สวัสดีค่ะวันนี้
สวัสดีค่ะ
มาทำบุญมีแต่คนสวยๆนะคะ
ว้าขอบคุณค่ะคือมันหลายแท้
มีแต่คนสวยๆค่ะ
ว่าจะไหนแล้ว
อ่ะอันนี้กับผู้เฒ่าผู้แก่เนาะค่ะเป็นมาทำบุญค่ะ ด้านหน้านะคะ อ่า ประเพณีบุญข้าวจี่ของบ้านแวงค่ะ อันนี้พระอาจารย์ค่ะ
ยัง
สวัสดีค่ะ
เออสวัสดีครับ
อันนี้พ่อผู้ใหญ่แล้วคะผู้ใหญ่บ้านป้ายแดง
เออ สดสดร้อนร้อนสดสดร้อนร้อน
ผู้ใหญ่บ้านป้ายแดงสดๆร้อนๆนะคะ สวัสดีค่ะ คุณแม่บัวผัน อ่า อันนี้แม่เฒ่าแม่แก่ประจำบ้านเนาะค่ะ มีงาน อย่างยังสี่ก็คือขาดแม่ผันบ่ได้เนาะค่ะ แม่ผันก็ต้องมาช่วยทุกงานทุกบุญนะคะ อันนี้แม่นอันนี้แม่นหยังค่ะแม่ โอ้ อันนี้ซ่องถวายพระแม่นบ่แม่
เออแม่โก้ข้าไปดูได้เลย
อ๋อซ่องถวายพระ อันนี้แม่นหยังนี่แม่ อ๋อ อันนี้เป็นค่ายเทศบอกค่ะ ค่ายเทศถวายพระบอกค่ะแม่ อ๋อ จ้า อันนี้แมรี่สวัสดีค่ะ แมรี่เฮ็ดหยังค่ะนี่ แมรี่เฮ็ดหยังค่ะ
ขาว
ผ้าแพร่ขาวไปเฮ็ดหยังค่ะแม่
เดี๋ยว
ผ้าแพร่ขาวเฮ็ดหยังค่ะ
สองบาท
โอ้ห้องบาทบอกค่ะ อืม จ้า สวัสดีค่ะ อีพ่อชาย
อืมมันดีไปดิ
ก็ไม่แก้วน้ำข้าวผม
ค่ะ อันนี้ พระอาจารย์เนาะค่ะ
เฮ้ยพันจะลองพันจะลองที่ไป เออ
ค่ะ
เออ
เห็นว่าค่ะประชาชนชาวบ้านหลายเนาะค่ะ
ผมว่าเจอถูกข้าวของผม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
ค่ะอันนี้เพิ่นกำลังถวายผ้าพระพุทธเนาะค่ะ
อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
ผู้ใหญ่บ้าน
อิมัง
ค่ะ
หูปาพยัญชนะสัมปันนัง
อันนี้ก็คือคุณพ่อผ้ามูสวดเนาะค่ะ
สาลีนัง โภชนานัง โอทนัง อุทกังวนัง พุทธัสสะ
เห็นไหมค่ะ ประชาชนมามืดบ้านเลยค่ะ
ปูเช มะ
มาทั้งหมู่บ้านเลยนะคะ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย บูชาพระพุทธเจ้า
อันนี้คือประเพณีของ
ด้วยแกงและผัก
ชาวบ้านเรานะคะ ประเพณีบุญข้าวจี่ประเพณี
ข้าวสุกแห่งข้าวสาลีทั้งหลาย
บุญเดือนสามค่ะ
และน้ำอันประเสริฐนี
บุญข้าวจี่บุญเดือนสามนะคะ
้ ขอความเป็นสิริมงคล จงมีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเถิด สาธุสาธุสาธุ อนุโมทา มิ เออจับบาตรจับผ้าเขาจับเอ่อเขาที่เริ่ม บาตรแล้วก็ผ้าเขาเขาที่ เออเจ้าเขาที่อยู่ไหนก็จับไว้นั่ง
สวัสดีค่ะ
สุทินัง
สวัสดีค่ะ
วัตเมธานัง
สวัสดีค่ะอีแม่ต่อยคนสวย
อาสมัคขยามหัง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นิพพานปัจจโยโหตุ ทานนั้นข้าพเจ้าให้ดีแล้ว
สวัสดีค่ะอีคุณแม่บุ๋ม
ขอจงเป็นปัจจัย
ค่ะ
แห่งความสิ้นไปแห่งอาสวะ คือมรรคผลนิพพาน ของข้าพเจ้าด้วยเทอญ อิมานิมยังพันเต ภัตตานิจา สุจิอันดานิจา
ค่ะ
สัปปริวารานิ
คนไหลจากพื้นนางแล้วค่ะ
ภิกขุสังฆัสสะ
จากพื้นตรงที่นั่งคนเยอะมาก แล้วก็ล้นมาตรงที่
โอโนทยามะ
ศาลาอีกชั้นสอง
สาธุโนพันเต
ค่ะ เหลือที่มานั่งเก้าอี้นะคะ
ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิจา
ค่ะ
สุจิอันดานิจา
อันนี้กำลังกำลังรับพรคือต้อง
สัปปริวารานิ
ต้องจับ ค่ะถึงจะได้บุญนะคะ
ปฏิคันหาต
อันนี้คือการถุวาย
อัมหากันเจวะ
สังฆทาน
มาตาปิตุ อาทีนัจจา
เห็นไหมคะ เราต้องจับอย่างนี้ค่ะ
ยาตกานัง กาลกตานัง
อันนี้คือแม่ผู้ช่วยนะคะ
ทีฆรตัง
คือต้องต้องจับอย่างนี้นะคะ ถึงจะได้บุญ
หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
สวัสดีค่ะคุณสวัสดิ์
ขอน้อมถวาย
สวัสดีค่ะคุณแม่น้อย
ซึ่งภัตตาหารด้วย
วันนี้วันนี้มาทำบุญอะไรคะทำบุญ
ซึ่งข้าวจี่ทั้งหลายด้วย
บุญข้าวจี่ใช่ไหมคะ
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี
บุญข้าวจี่บุญเดือนประจำปี้ค่ะ บุญประจำปีบุญเดือนสามนะคะ
แด่พระภิกษุสงฆ์
บุญเดือนสาม ค่ะ ขอให้ขอให้ได้บุญเยอะๆนะคัะ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงร บ ซึ่งภัตตาหารด้วย ซึ่งข้าวจี่ด้วย กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
จ้า
เพื่อประโยชน์
ประเพณีบุญข้าวจี่ค่ะ
เพื่อความสุข
บุญเดือนสามค่ะ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะคะสวัสดีค่ะ
แก่ญาติทั้งหลาย มีบิดามารดา
ขอบคุณค่ะ
ปู่ย่าตายาย